ครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ ที่กัปตันฟาร์มนะครับพี่น้องเบิกฝูงข้างหลังครับโอ้โห ครับ สุดยอดเลยนะครับเป็นงัวประมาณเลือดร้อยนะครับ แล้วก็ในฟาร์มนี่เพื่อนบอกว่ามีสองแม่ครับที่อยากปล่อยอยากขายเนาะอาจารย์แห่งเนาะ
แม่นครับ
ครับอาจารย์แห่งยังไม่ทันเมื่อป่ะครับ
บอครับ
<laughs> เอ้าบอกเลยครับเอาตัวไหนก่อนเพื่อนสิปล่อยตัวใกล้ๆเนาะพี่น้องครับอ่ะครับผมเอา
เอาตัวนี้ครับตัว ตัวใกล้ๆนี่ครับ ตัวนี้เป็น F หนึ่งครับ F หนึ่ง จะปล่อยครับตัวนี้
ครับอายุเพื่อนไหลไปไหนแล้วครับอาจารย์แห่ง
เอ
โดย่
อยุบประมาณยี่สิบเดือนนี่แหละ
อ่ายี่สิบเดือนแสดงว่าตัวนี้เป็นงัว ท้องไปครับตัวนี้
อะไรครับ
ยังเนาะตัวนี้ยังไม่ท้อง
ยังครับ เพราะฉะนั้นท้องครับเป็นงัวสาวครับตัวนี้
อ๋องัวสาวนะครับผม
ครับ
นะครับมีสังเกตง่ายๆว่าตรงข้อเพิ่นซิมี
ข้อจะไล่ครับ
ไล่ๆนะครับพี่น้องครับเป็นงัว
ครับ
F1 นะครับ
ครับ
อ่าข้อเพิ่นกับสีดังๆไล่ๆนะครับพี่น้องครับ สีเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นงัวสาวนะครับ
ครับผม
ที่ปล่อยนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวแรกนะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับ อาจารย์แห่งตัวนี้อ้ายเพิ่นปล่อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่แสนเจ็ดครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับผม
นะครับด้านหลังนะครับพี่น้องครับตัวด้านหลัง
ด้านหลังครับ
นะครับที่อยู่ข้างในนะครับด้านหลังตัวที่สองครับอาจารย์แห่งครับ
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับ
ครับผม อ่ะว่าเลยครับผม
ตัวนี้เลือดร้อยเลือดร้อยเป็นหลานของ เอช เค สี่สามสามครับ
อืมอืมอืม
ตัวนี้ผสมแล้ว
ผสมติดแล้ว
ผสมผ่านรอบได้ยี่สิบห้ามือครับยี่สิบหกมือผสมมือ
ครับผม ผสมกับไผ่ไว้ครับอาจารย์แห่ง
รุ่นออบครับแยกเพศ
โอ้แยกเพศน้ำแยกเพศตัวเพศเมีย
ครับ เพศเมียครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ครับผม
อืมอืมแล้วก็ผ่านผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบผสมเมื่อวันที่สามสิบมกรานะครับ
อ๋ออืมอืมตัวนี้อ้ายเพิ่นปล่อยหลายไปไหนครับ
ครับ เปิดไว้ที่สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับอยู่ไกลๆนะครับอาจารย์แห่งครับนั่นก็คือเป็น
ตัวนั้น F หนึ่ง เปิดไปแสนเจ็ดครับ
อ่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเป็นงัวสาวยังบ่ผสมนะครับส่วนตัวที่สองฟังนี่ครับ
ครับผม ตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้เลือดร้อยมีใบครับมีใบเพชร
อ๋อฮะ
พร้อมเปิดไว้ที่สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าแล้วก็ท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ท้องครับ
ทองครับรุ่นออบครับ
อ่าครับ
แยกเพศครับ
แยกเพศนำเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ
มีใบ
มีอยู่
เพชรเลือดร้อยแล้วก็ไปผสม กระมี่ครับหลอดกระมี่
ครับ อืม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 ครับผู้ใดสนใจจังไหนอาจารย์แห่งว่าฝากเบอร์โทรฝากอย่างไว้นะครับผม
ของรุ่นออบครับ ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับถ้าใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองห้าสอง เก้าสองเก้าเจ็ดครับ
ครับ
อยู่พยัคฆ์ครับเส้นไปสตึกบุรีรัมย์นี่ครับ
ครับ
ของฟาร์มไอเพิ่นกัปตันฟาร์มครับ
ครับผม
ครับจังไดโทรหาได้เลยครับ
ครับโอเคครับ
เปิดไปสองแสนห้ากับต่อรองได้นะกับต่อรองได้ครับ
อืมอืม
ครับคุยกันได้ครับ
ครับฝ้าวๆเด้อครับพี่น้องครับงัวอยู่นี่ถือว่าสมบูรณ์เนาะอาจารย์แห่งเนาะของอายเพิ่นเนาะตัวนี้คอไล่เนาะ
สมบูรณ์ครับ แม่นตัวข้อไล่นี่
อ่า
มันเป็น F หนึ่ง ครับ
อืม
F หนึ่ง เปิดไปแสนเจ็ดครับ
ครับ
บ่ท่านผสมตัวนี้ อ่าเลือดร้อยครับ เปิดไว้สองแสนห้าครับ
อ่าโอเคครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจจังใดเพื่อจะเอาไปต่อยอดเป็นแม่พันธุ์นะครับกะโทรหาเบอร์จันแห่งได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคจันแห่งขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าฝากโทษนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้งัวเอาไปต่อยอดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ